ไม่ว่าใกล้ไกลจะพาไปตระเวนอยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่จะหามาประเคนแรปเปอร์หน้าใหม่มากับฝันที่ชัดเจนขอวอนท่านอาจารย์ประสาทวิชาตำราเพลง
เจนจัดเป็นแรปเปอร์คาดเข็มขัดแชมป์ปราบเซียนปราบซ่าผู้ลูกกระจอกหน่อมแนมเด็กมันเซียนเด็ดหัวเซียนถวายเกลียนให้อาจารย์เลยแลบแหลกแลบแหลกแบบวัยรุ่นพังร้าน
วัยรุ่นพังร้านกราบเรียนท่านอาจารย์วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบยัดทนานวัยรุ่นพังร้าน
วัยรุ่นพังร้าน รายการวาไรตี้บันเทิงแร็ปแหลกของแรปเปอร์คนดังกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่และแก๊งสเตอร์สามสไตล์ เจ้าพระยา โปรโตซัว และปาโนชช่า ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ติดสอยห้อยตูดให้ห้อยตามตามไปทุกหนทุกแห่งเพื่อขอคำชี้แนะจากเจ้าสำนักโชเหนือที่พร้อมจะพังทุกร้านให้แหลกกินให้พุงแตกกันไปข้างหนึ่ง
ข้าเห็นแล้วข้าเห็นแล้วข้าเห็นแววพวกเจ้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมาเรียนวิชากับข้านี่อีกไม่นานเจ้าจะต้องเป็นแรปเปอร์ผู้ยิ่งใหญ่แน่ๆ <laughs> จากนี้ไปข้าขอรับพวกเจ้าเป็นศิษย์ <laughs> ข้าละชอบใจจริงๆเป็นลูกศิษย์ข้าแล้วก็จริงแต่สำนักข้านั้นมันมีกฎอยู่สามข้อพวกเจ้าจะยอมรับได้หรือไม่
ยอมรับครับอาจารย์
ข้อแรก อาจารย์ถูกเสมอ
อาจารย์ถูกเสมอ
ข้อที่สอง มึงจำข้อแรกให้ดี
มึงจำข้อแรกให้ดี
ข้อที่สาม
ก็จำข้อแรกให้ดี
ฟังอาจารย์
เออฟังอาจารย์มึงอ่ะ
ข้อที่สาม ถ้าอาจารย์ผิด มึงย้อนกลับไปดูข้อแรก
ถ้าอาจารย์ผิดมึงย้อนกลับไปดูข้อแรก
โอ้
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ข้อเดียวก็ได้เนาะ
โอ้เป็นไง
หลังจากครั้งก่อนเหล่าลูกศิษย์ได้ทำการฝากเนื้อฝากตัวจนท่านอาจารย์ได้มอบกฎในการรับเข้าสำนักสามข้อด้วยกันที่เหล่าศิษย์ก็เจ้ยแจ้วท่องจำได้อย่างขึ้นใจ ก็มาถึงคราวที่ท่านอาจารย์จะเปิดคัมภีร์บทต่อไปให้เหล่าศิษย์ได้ใคร่ศึกษา มันเลยโทเป้าลุยคุยซุยปุยกุยลุยมุยปุยกุยซุยปุยกุยมุยกุยโอ้ยท่านเจ้าสำนักโชเหนือช่างล้ำลึกในวิชาเพราะวันนี้ได้เปิดตำราคัมภีร์บทที่สองด้วยการพาเหล่าศิษย์ย่างกลายมาที่เสาชิงช้าซึ่งตั้งอยู่บริเวณลานด้านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ไม่แน่ว่าที่นี่ อาจมีวิญญาณซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นได้
พวกเจ้าจำได้ไหมว่าคราวก่อนที่อาจารย์บอกกฎสามข้อไปมีอะไรบ้าง
จำได้ครับ
ข้อแรก
อาจารย์ถูกเสมอ
ข้อสอง
จำกฎข้อแรกให้ดี
ข้อสาม
ถ้าอาจารย์ผิดให้กลับไปดูข้อแรก
ข้าละภูมิใจในตัวเจ้าจริงๆวันนี้เห็นว่าอากาศดี ข้าก็เลยจะพาพวกเจ้ามาหาวิชาที่นี่
ว้าว
พวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่าที่นี่คือที่ไหน
กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ทุย กำแพงเมืองเชียงใหม่บ้างเนี่ยคนทั้งบ้านเขาดูเขาก็รู้แล้วว่าเสาชิงช้ามันก็กรุงเทพ
อ๋อ
ง่ายสองชิงช้า
อ๋อ
ที่นี่คือหัวใจของกรุงเทพเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
เพราะมีที่ว่าการอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
มีศูนย์บังคับบัญชาการกรุงเทพมีที่วางผงวางแผนนี่อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย
คือเนี่ยผู้ว่ากทมนี่คือ
อยู่ในนั้น
ทำงานที่นี่
อยู่ในนั้นที่กำลังจะเลือกตั้งกันเนี่ยเอ
อ๋อ อ๋อ
อ แต่หัวใจของมันเนี่ยมันเชื่อมโยงกับหัวใจของแรปและฮิปฮอป
โอ้
ที่อาจารย์จะนำเสนอวิชาวันนี้ <laughs> เจ้ารู้หรือไม่ ว่าแรปกับฮิปฮอปมันแตกต่างกันยังไง
สิ้นเสียงสารจากอาจารย์เหล่าศิษย์ต่างก็พากันคิดหาความหมายไปต่างๆนานาโปรโตซัวเด็กเนิร์ดเข้าใจว่าแรปมันก็คือแรปจะให้เป็นอย่างอื่นไปได้ไงว่าแล้วก็โชว์แรปสดมันซะเลย
โย มาแรปที่ศาลาว่าการเมืองหลวงเมืองไทยคนมีน้ำใจไม่มีการหวงแต่ถ้าเป็นหนี้ระวังโดนเขาตามทวงอยากจะมีคู่ก็รีบไปหาให้เดินควงนี่นะโปรโตซัวมาแบบลอดช่องแรปออกจากปากปล่อยให้คำมันลอดกล้องออกมาจากสมองไม่มีหรอกรามท่อง อยู่กันตรงนี้กับ FuckingHero และเพื่อนพ้องพี่น้องโว้โว้
เจ้าพระยาหนุ่มจัดมาเต็มเข้าใจว่าแรปก็คือแลบในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ปนดชาซ่าสุดแรปก็คือแลบนั่นแหละลองตะแลบแป๊บแต่ดูท่าว่าแลบแพลบๆของเจ้าปนดชามันจะซ่าเกินบรรยายจริงๆ
นี่นี่นี่ หน้าพริมเลยนะพวกมึงนะ มึงเข้าใจกันไหมเนี่ยแรปเนี่ย
ใจครับ
มึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับแรป
มึงเข้าใจตรงกันกับกูหรือเปล่า
ก็แรปกับฮิปฮอปก็เหมือนกันไง
มานี่ กูจะพามึงไปเจอแรปของแท้อะไรคือแรป
อ๋อ อ๋อ
แรปแลบแลบดูท่าว่าความคิดของเหล่าศิษย์จะคิดไปต่างๆนานาพวกเจ้าช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยแรปกับฮิปฮอปนั้นมีความหมายต่างกันก็จะพาพวกเจ้าดรุณน้อยไปเจอแรปของจริงเราคงต้องให้ความรู้ประดับกระบาลเจ้าพวกนั้นกันบ้าง
วัยรุ่นพังร้านกราบเรียนท่านอาจารย์วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบยัตนาวัยรุ่นพังร้าน
ขอวิชาประดับกระบาล
วัยรุ่นพังร้าน
ติดปีกให้พุ่งทะยาน
วัยรุ่นพังร้านกราบเรียนท่านอาจารย์วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบยัตนาวัยรุ่นพังร้าน
ขอวิชาประดับกระบาล
วัยรุ่นพังร้าน
ติดปีกให้พุ่งทะยาน
หลังจากที่ปล่อยให้พวกเจ้าดรุณน้อยคิดไปต่างๆนานาเราต้องเรียกความคิดของเจ้าพวกนั้นกลับมาด้วยการพามาเจอแรปของจริง
อยากรู้ใช่ไหมว่าอะไรคือแรป ที่นี่แหละแรป
ทิพย์สมัยผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งกุ้งสด มันแรปตรงไหนอาจารย์
เฮ้ย มึงเลิกมากวะอาจารย์ว่าไงก็ว่าตามเนี่ย กระทืบแม่งเนี่ย
เฮ้ย
อย่างนี้คืออะไรอ่ะพี่
แม่ เจ้าโปรโตซัวน้อยอยู่ดีไม่ว่าดีเกิดกังขาวาจาของท่านอาจารย์
เลือกไปแรปใช่ไหมไม่ต้องกินผัดไทยอะไรใช่ไหมไปแรปนะ
ก็เลยต้องเจอดีจากสองโจสุดเก๋านั่นนั่นจะลากไปทำอะไรนะโอ้ยนี่มันลากไปสั่งสอนชัดๆเลย
กระทืบไม่ว่านะแต่แว่นตาคืนด้วยเข้าใจปะ
ช่างน่าสงสารโปรโตซัวน้อยซะจริงเชียวดูสภาพสะบักสะบอมงานนี้ต้องซดน้ำใบบัวบกแทนสละมัง
เข้าใจปะ
อ้าวมาแล้ว หายสงสัยยัง
ไม่สงสัยแล้วครับ
ถึงเวลา พังร้าน
วัยรุ่นพังร้านกราบเรียนท่านอาจารย์วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบยัตนาวัยรุ่นพังร้าน
ขอวิชาประดับกระบาล
วัยรุ่นพังร้านติดปีกให้พุ่งทะยาน
เหนื่อยไหมครับ
เบอร์กินรอซะเหนื่อยเลยเว้ย
อาจารย์ครับเฮ้ยหน้าที่กู
หมดเลย
อาจารย์จะบอกให้ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างฮิปฮอปกับแรป ทิปสมัยเขาโชว์อยู่ทุกวันสนใจว่าแรปยังไงหน้าร้านมีโชว์อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
โชว์แรปอยู่เลยนะโชว์แรปอยู่เลยเห็นไหมตรงนู้นน่ะ
ไม่เห็นมีบีดไม่เห็นมีไม้
โอ้โหไม่มีเลย
เออ
เห็นกระทะไหม
ครับ
ปั๊บ
ตักไข่มาราด
ปั๊บ
ป๊าบผัดไทยพร้อมกับมันกุ้งป๊าบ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 
แล้วก็โย่
แล้วไม่โย่เลยแรป เอาผัดไทยใส่วางลงบนไข่
อ่ะฮะ ปั๊บ
แล้วก็ห่อ เขาเรียกว่าแรป
ดับเบิลยู อาร์ เอ พี อ๋อ
แรป
อ๋อ
ก็นี่แหละพออาจารย์พูดถึงแรปแล้วอาจารย์ก็อยากกินผัดไทยห่อไข่ว่ะ
อ๋อ มีเหตุผล
คือเมื่อกี้ก็ กินรอไปมันก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ก็ไม่
มีเหตุผลนะครับ
ไม่รู้ว่าพวกมึงจะ จัดผัดไทยห่อไข่ให้อาจารย์กินซะหน่อยได้ไหมขอกุ้งแม่น้ำตัวโตๆใส่มันกุ้งเลยนะ
อ๋อ
ได้เลยอาจารย์อยากกินอะไรแค่บอกแค่กระซิบแค่
เบเบ้
ไป
ดีดนิ้ว
สามคนไปสั่งมา จำไว้อาจารย์ไม่กินถั่วงอกอย่าใส่ถั่วงอกให้อาจารย์
แรปที่ท่านเจ้าสำนักพูดถึงมันเป็นแรปห่อไข่กันนี่พ่อคนก็ช่างแฝงความหมายล้ำลึกไอ้เจ้าพวกดรุณน้อยจะไปเข้าใจความลึกซึ้งนี้ได้อย่างไรเล่าจะว่าไปแล้วที่ร้านทิพย์สมัยเขาก็เป็นแรปรุ่นเดอะที่แรปห่อไข่กันมากว่าสี่สิบเจ็ดปีว่าไปอาจารย์ก็ยังเป็นวุ้นอยู่นั่นเนี่ย ร้านทิพย์สมัยหรือที่รู้จักในชื่อผัดไทยประตูผีเปิดมานมนานโดยได้รับการถ่ายทอดสูตรมาจากบรรพบุรุษที่เป็นสูตรเคล็ดลับลับเฉพาะวงตระกูลโดยมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครผัดไทยของที่ร้านนี้มีให้เลือกหลากหลายความอร่อยทั้งผัดไทยเส้นจันทร์ธรรมดาผัดไทยพิเศษห่อไข่ผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งกุ้งสดและผัดไทยทรงเครื่องซึ่งเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่เส้นจันทร์ที่เหนียวนุ่มไม่เละที่สำคัญเครื่องต่างๆต้องสดใหม่และคุณภาพดีพิเศษตรงที่ใช้เตาถ่านเท่านั้นในการปรุงความอร่อยที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ ร้านทิพย์สมัยตั้งอยู่บนถนนมหาชัยใกล้กับสี่แยกสำราญราษฎร์ตรงข้ามวัดราชนัดดาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
อ้าวเป็นยังไงล่ะ
มันเริ่ม
ผัดไทยทิพย์สมัย
น่ากิน
มันเริ่ม
น่ากินไหม
ซัดเลยได้ไหมฮะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็น นี่อาจารย์ไม่ได้จะพามาหลอกแดกนะครับอาจารย์จะมาสอนวิชาว่าวันนี้เนี่ยการจะได้มาเป็นชาวแรปเนี่ยคืออาจารย์เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันแรป
อ๋อ
ห่อไข่
เอาแรปที่บอก
นี่คือแรปนี่คือไม่แรป นี่คือทรงเครื่องแต่ละจานมีความพิเศษของมันหมดเพราะว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องมันกุ้งผัดออกมานี่มันกุ้งนี่นี่โอ้โหดูสีดูเส้นมันกุ้งหอมเยิ้มเยิ้มกุ้งตัวโตโตกุ้งแม่น้ำอยากจะกินกันหรือเปล่า
อ่าฮะ
ครับโหจัดได้จัดนะฮะ
ถ้าใครแรปชนะในพวกหมู่พวกมึงสามคนเนี่ย ถือว่าเป็นชาวแรปชั้นยอด เอาจานที่มีผัดไทยแรปห่อไข่นี่ไปเลยครับผมส่วนพวกที่แรปรองลงมานี่ เอาไปเลยจานนี้ไม่ห่อไข่
อ๋อ
พร้อมหรือยัง
กว่าจะได้อาหารแรประดับตำนานมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันหน่อยว่าแล้วท่านอาจารย์ก็มอบหมายให้เหล่าศิษย์โชว์วิทยายุทธแรปสดแข่งกันงานนี้ต้องมาดูกันว่าผลงานชิ้นสดของใครจะเข้าตาโดนใจท่านอาจารย์มากกว่ากัน
มาถึงร้านผัดไทยประตูผีไม่ใช่สีสามานนั่นมันประตูปีเนี่ยถ้าเป็นร้านตัดผมเทียบระดับป๊อกเชลซีเพราะเนี่ยโหรับจริงๆห่อไข่มีแต่ของดีๆ
โอ้โห
ผมว่าออกทุกช่องแม้แต่ช่องเจ็ดสี
เอ
ไม่ต้องแบ่งไม่มีหลายสีรวมกันเป็นแรปดีๆผมว่าผมได้กินแน่เพราะอาจารย์คิดว่าผมมีแรปดีๆ
ดู ดูแล้วมีของเว้ย
กินแน่
ดูแล้วมีของเว้ยมีมีศัพท์แปลกๆอย่างป๊อกเชลซีมาช่องเจ็ดสีใช้ได้เลยดูมีของ
เจ้าพระยา
ไม่ได้ไม่ยัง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 ไม่ได้ฟังอีกสองคน
อยากจะเรียนแรป อาจารย์ก็มาร้านผัดไทย ก็เป็นลูกศิษย์ก็เลยต้องจัดไปอยากกินผัดไทย อยากกินผัดไทยแบบที่ไข่ห่อเส้น ถ้าได้กินอันนี้วันนี้คงกลับบ้านแล้วนอนเต้นอ่า โปรโตซัววันนี้ไม่แพ้แน่นอน เพราะว่าผมออกจากครรภ์แม่ก็บอกให้ท่องกลอน อยู่ที่ร้านผัดไทยทิพย์สมัย แถวแถวเสาชิงช้าอย่าเพิ่งมองหาไปไหน ถ้าเกิดไปไกลอาจจะไปเจอข้าวต้มปลา แต่ว่าวันนี้ไม่มีหรอก เพราะว่าปลาไม่ว่ายมา อยู่ที่เสาชิงช้า แต่ว่าเรานะแรปเร็ว แรปตั้งแต่ส้นเท้ายันถึงหัวแล้วลงมาที่บั้นเอว ปาโนชาว่ายังไง ถ้าคุณคิดว่าคุณน่ะ เจ๋งแจ๋ว ก็เชิญแรปให้ดีๆ ถ้าไม่งั้นก็ไปต่อแถว อ่า
เออ จบแล้ว
จบ
จบแล้ว อาจารย์ว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับผัดไทยสักเท่าไหร่นะ
อ๋อ
เออโปรโตซัว
เอ้าผมผัดไทยออกทะเลไงผัดไทยออกทะเลไง
เออผัดไทยออกทะเลอ๋อนี่คือจะบอกว่ามีกุ้ง
อ่า อ่า อ้าวผัดไทยออกทะเล
มีปลาหมึกแห้งมีปู
อ้าวผัดไทยออกทะเล
คุณจะบอกปากไทยโอ้ครีเอทีฟ
ไม่ใส่ไปไหนแล้ว
อาจารย์
โปรโตซัวทรงเครื่อง
อาจารย์ให้ไปความครีเอทีฟอ่ะเหลือคนสุดท้ายแล้วปาโนชาจะได้กินไหมขึ้นอยู่กับปาโนชาอ่ะ
เออ ผัดไทยประตูผีมีกุ้งสดใครเดินเข้ามาก็บอกว่ากินกันจนหมด ขอทานมาก็บอกว่ามาแล้วก็ไม่ได้อดเพราะที่นี่มันอยู่ใกล้ประตูผี
อ๋อ อ๋อ
ประตูผีนะผ่านไปผ่านมามีแต่คนทำบุญเพราะคนที่เนี่ยมีแต่คนใจดีเหมือนอาจารย์ที่คอยเจือจุน
เอ้ย
แม่งอย่างเลีย
จบแล้ว
ต่อต่อ
ลูกลูกพระพุทธเจ้าเขาชื่อวราหุล
อ๋อ
เออ
เฮ้ยโหมาว่ะ
ผมมีความรู้ของอาจารย์เป็นทุน
เออ
เป็นทุนแล้วผมก็มีลิ้นของผมเอาไว้เลียอาจารย์
อ่า
อยากจะบอกเอาไว้ว่าอยู่กับอาจารย์นะไม่ลำบากเหมือนกับไม่ต้องมาบนบานศาลกล่าวไม่ต้องมีธูปไม่ต้องมีเทียนเอออยากจะบอกเอาไว้ว่าทุกคนนะต้องร่ำเรียนกับอาจารย์คนเนี้ยจะแสนดีผมมารู้อยู่แล้วว่าแขนข้างซ้ายน่ะให้เลียฟรี
อ่า เอ้ย
ดูท่าว่าเหล่าลูกศิษย์ก็ต่างโชว์ปล่อยของแรปสดกันตามสไตล์ดีมันทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านเจ้าสำนักโชว์เหนือจะโดนใจในผลงานของศิษย์คนใดมากกว่ากันอันนี้ถ้าไม่นับการเอ็นเอียงหรือหูเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งด้วยแล้วช่วงหน้าเราจะได้ลุ้นกันว่าใครจะได้กินผัดไทยพิเศษชามโตที่มีทั้งกุ้งสดมันกุ้งแบบจัดเต็มไม่มีแม้มความอร่อย
วัยรุ่นพังร้านกราบเรียนท่านอาจารย์วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบยัตนาวัยรุ่นพังร้าน
ขอวิชาประดับกระบาล
วัยรุ่นพังร้านติดปีกให้พุ่งทะยานวัยรุ่นพังร้านกราบเรียนท่านอาจารย์วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบยัตนาวัยรุ่นพังร้าน
ขอวิชาประดับกระบาล
วัยรุ่นพังร้านติดปีกให้พุ่งทะยาน
มาถึงร้านผัดไทยประตูผี ไม่ใช่สีสามานนั่นมันประตูปี เนี่ย ถ้าเป็นร้านตัดผมเทียบระดับป๊อกเชลซี เพราะเนี่ยโหรับจริงๆห่อไข่มีแต่ของดีๆ
โอ้
ผมว่าออกทุกช่อง แม้แต่ช่องเจ็ดสี
อยากจะเรียนแรป อาจารย์ก็มาร้านผัดไทย ก็เป็นลูกศิษย์ก็เลยต้องจัดไปอยากกินผัดไทย
หลังจากที่เหล่าศิษย์ต่างปล่อยของโชว์แรปสดกันไป
อยากกินผัดไทยแบบไข่ห่อเส้น
เพื่อช่วงชิงรางวัลจากเจ้าสำนักเป็นผัดไทยจานโต
ถ้าได้กินอันนี้วันนี้คงกลับบ้านแล้วนอนเส้น
ผัดไทยประตูผีมีกุ้งสด
พิเศษไม่รู้ว่าแรปตรงใจของเจ้าพระยา
ไหนเดินเข้ามาก็บอกว่ากินกันจนหมด
หรือแรปตรงตรีมของโปรโตซัวหรือแรปน้ำลายของปาโนชา
ขอทานมาก็บอกว่ามาแล้วก็ไม่ได้อดเพราะที่นี่มันอยู่ใกล้ประตูผี
จะตรงใจท่านอาจารย์มากที่สุดมาติดตามผลการตัดสินกันเลยครับ
ประตูผีนะผ่านไปผ่านมามีแต่คนทำบุญเพราะคนที่เนี่ยมีแต่คนใจดีเหมือนอาจารย์ที่คอยเจือจุน
เอ้ย
จริงๆแล้วเนี่ย
เฮียสัตว์
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโจทย์ผัดไทยเลยแต่อาจารย์ว่ามันเพราะดีนะ
แต่ ชอบ
แรปแรปแบบนี้มันเพราะดี
ทีหลังผมรู้แก้วแล้ว
เอาอย่างนี้อาอาจารย์อาจารย์ตัดสินเลยแล้วกัน
ถูกใจอ่ะถูกใจ
แรปดีที่สุดเกี่ยวกับผัดไทยวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าพระยา เจ้าพระยาจะได้
แบ่ง
symbolic แห่งความรักนี้ไปผัดไทยแรปไข่นะครับผมเจ้าพระยารับไปเลยครับผมเอาละครับ ต่อไป แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยวิชาของเองเนี่ยมันยังไม่เข้าขั้นสักเท่าไหร่คือเวลาอาจารย์ให้แรปตรงเรื่องธีมอะไรเนี่ยเองจะต้องฝึกสมองแล้วก็โฟกัสไปเรื่องนั้นไม่ใช่จะมาแรปปะลงปะลออาจารย์นี่ อาจารย์ว่าไม่เข้าท่านะแต่เห็นแก่ว่าอาจารย์เห็นว่าเองแรปดีนะอ่ะอาจารย์นี่ไป เอาไปกินนะ อ่า
จาน
เอาจานนี้ไปอ่า
จาน จานจานเนี่ยแหละที่อยากกิน
<laughs> สำหรับคนสุดท้ายของวันนี้นะเป็นพิเศษสุดจานพิเศษสุด <laughs> จานพิเศษสุดนะครับนี่
เป็นไงเป็นไง อ้าว
<laughs> จานนี้ทรงเครื่องของอาจารย์
อ้าว
นะครับ จานพิเศษสุดสำหรับผัดไทยทิพย์สมัย
ก็คือ
เขาเขามีชื่อว่า สลัดผัดไทย
กรอบ
สลัดผัดไทยกรอบ
สลัดผักไทย
ก็คือ
สลัดผักไทยอ่ะ
สลัดผัดไทยกรอบนี่
ผักนี่ผักไทยนะผักไทย
นี่คือ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้กินเมนูนี้พิเศษเมนูนี้พิเศษ
เอา เอาโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เมนูนี้พิเศษ
โอ้ยสุดยอดอาจารย์ทำกับมือแล้ว
นี่อาจารย์ทำกับมือ
และแล้วเจ้าดรุณน้อยโปรโตซัวก็ต้องพ่ายแพ้ไปได้รับเป็นสลัดผักสไตล์รวมฝีมือการปรุงของทุกคนที่ดูแล้วช่างรักเจ้าสัวซะเหลือเกิน โอ้โหหน้าตาแกคงจะอิ่มอร่อยน่าดูซะนี่แม่โอ้สุดยอดเอาเกินเข้าไป
เมนูเด็ดที่นี่ใช้คีบได้ไหมจิ้มฟัน
เฮ้ยไม่เอาดิ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้คุณเคืองโกรธโอ้ย
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มนี่มันต้องคุกนี่โปรโตซัวต้องเออนี่ซัวต้องคุกเหมือนอาจารย์นี่เออ
ทรงเครื่องไง
อ้าวอ้าม อ้ามเอออ้ามเออกินเข้าไปเออ
อาจารย์ครับผมให้อาจารย์
เออขอบคุณมาก
ก็เพราะไม่ค่อยรู้ตัวรู้ประมาณแค่คิดว่าอยากจะแรปเก่าๆแบบเฮานานอยากเป็นแรปเปอร์ก่อนตายก่อนเป็นผีเฝ้าศาลเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าต้องมาขอฝากตัวกับตำนาน
ไม่ว่าใกล้ไกลจะพาไปตระเวนอยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่จะหามาประเคนแรปเปอร์หน้าใหม่มากับฝันที่ชัดเจนขอวอนท่านอาจารย์ประสาทวิชาตำราเพลง
เจนจัดเป็นแรปเปอร์คาดเข็มขัดแชมป์ปราบเซียนปราบซ่าผู้ลูกกระจอกหน่อมแนมเด็กมันเซียนเด็ดหัวเซียนถวายเกลียนให้อาจารย์เลยแลบแหลกแลบแหลกแบบวัยรุ่นพังร้าน
เจ้าพวกดรุณน้อยเนี่ยอยากจะเป็นแรปเปอร์กันนัก พวกเจ้ารู้ไหมว่าต้นกำเนิดของฮิปฮอปนั้นมาจากที่ใด เรื่องมันมีอยู่ว่าในช่วงปลายปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงจุดอิ่มตัวของเพลงยุค หกสิบ ผู้คนเนี่ยก็เริ่มที่จะหาแนวเพลงใหม่ๆที่ฉีกออกไปและก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คูเฮิร์ตหนุ่มชาวจาเมกาที่ย้ายมาจากนิวยอร์กพร้อมกับนำดนตรีสไตล์จาเมกาเข้ามา จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือการเปิดเพลงพร้อมกับท่อนร้องสดๆควบคู่กันซึ่งก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งคูเฮิร์ตพบว่าเพลงบางเพลงเนี่ยสามารถทำให้คนเต้นรำกันได้อย่างสนุกสนานแต่มีช่วงเวลาที่น้อยไปเขาจึงนำเครื่อง turntable มาสองตัวแล้วเปิดเพลงเดียวกันแต่สลับกลับไปกลับมาทำให้เกิดการ mixing ขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งต่อมาคูเฮิร์ตได้รับการยอมรับว่าเป็นดีเจคนแรกของโลกในเล่า เพลงฮิปฮอปนั่นค่อนข้างมีที่มาที่แตกต่างจากเพลงแนวอื่นตรงที่คนผิวดำนั้นตีกรอบให้เพลงแนวนี้บรรยายถึงสิ่งเลวร้ายในชีวิตของพวกเขาเองเพื่อกีดกันไม่ให้คนผิวขาวเอาเพลงเขาไป
นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือปกติแล้วนะอาจารย์เนี่ย พามาสอนวิชานี่อาจารย์จะพามาแต่ผัดไทยทิพย์สมัยแต่ว่าเห็นพวกเองทั้งหลายเนี่ยนะเป็นศิษย์ระดับพิเศษระดับพรีเมียมอาจารย์พามาร้านต่อไป
อ๋อ
นี่แหละที่จะเป็นร้านต่อไปที่อาจารย์จะสอนวิชาของให้พวกเองอยู่ร้านนี้
ขนมเบื้องไทยชาววังขนมเบื้อง
ขนมเบื้องไทย เออ
ขนมเบื้องอาจารย์จะบอกพวกเองว่า ทุกอย่างมันต้องมีเบื้องต้นโว้ย
อ๋อมีเหตุผลมีเหตุผล
คือไม่ใช่ว่าอาจารย์นี่พามาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านผัดไทยอาจารย์จะมาหลอกแดกไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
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 อาจารย์ไม่ได้จะพามาหลอกแดกอะไรทั้งสิ้น
แหม
ที่อาจารย์ให้มานี่คือวิชาล้วนๆนะโว้ย
โอ้ย
เออทุกอย่างมันมีเบื้องต้น
เต็มพุงวิชาเต็มพุง
ตอนนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะลองหนมเบื้องสักสองสามชิ้นไม่รู้ว่าพวก ลูกศิษย์
ได้ครับได้ครับนี่ผมบ้าง
ร้าน จัดการ
อ่า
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 หนมเบื้องร้านนี้อาจารย์จะบอกให้ว่าไม่ธรรมดา
สวัสดีครับคุณแม่ค้าขนมเบื้องผมมาวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหาเรื่องแต่ขนมเบื้องของพี่มันหอมหวานน่าทานผมก็อยากจะซื้อเอาไปให้กับอาจารย์ พี่นะคนไทยผมว่าพี่คงมีน้ำใจถ้าผมจะขอสักสี่ห้าอันคงไม่เป็นไร ผมน่ะมีแต่ใจแต่วันนี้ไม่มีตังค์ช่วยสงสารผมทีเถอะอยากเอาขนมเบื้องอร่อยๆไปให้แรปเปอร์คนดังครับ นะฮะก็ได้มาแล้วนะครับ โอ้ย สบายเลยครับขอบคุณมากนะครับ ได้แล้วครับอาจารย์ขนมเบื้องฮะร้อนๆเลย
เอออย่างนี้เสียโปรโตซัวศิษย์รัก
อ่า
ที่อาจารย์จะสอนก็คือมันต้องมีเบื้องต้น
โอ
พ้วกเองอย่าไปรีบงานไอการจะเป็นแรปโป้งแรป
ย โอ้ย
เออก็
เปอร์เนี่ยอืม
เออของอาจารย์
อ้าวโอ้โห
อืม
กินของอาจารย์ได้ไงแล้ว
อืมเบื้องต้น
พี่กินกันหมดแล้วอ่ะผมอ่ะ
เบื้องต้นอร่อยนะ
เบื้องต้นอร่อยมากครับ
ขออันนึงขออันนึง
อืม
ขออันนึงขออันนึง
ฝอยทองกับลูกพลับเข้ากันเข้ากัน
ขออันนึง
หนทางการเป็นแรปเปอร์นั้นยังอีกยาวไกลต้องตามลุ้นและให้กำลังใจเหล่าแรปเปอร์รุ่นเยาว์ได้ทางรายการวัยรุ่นพังร้านครั้งหน้าร้านใดจะถูกแรปแหลกต้องติดตามวัยรุ่นพังร้านเปิดคัมภีร์บทที่สอง
ไม่ว่าใกล้ไกลจะพาไปตระเวนอยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่จะหามาประเคนแรปเปอร์หน้าใหม่มากับฝันที่ชัดเจนขอวอนท่านอาจารย์ประสาทวิชาตำราเพลง
อ้าว มาละมาละ ผัดไทยประตูผีกุ้งสด กูอยากจะบอกไว้เลยว่าที่เนี่ย ถ้ามาแล้วก็คงไม่ได้อด
เจนจัดเป็นแรปเปอร์คาดเข็มขัดแชมป์ปราบเซียนปราบซ่าผู้ลูกกระจอกหน่อมแนมเด็กมันเซียนเด็ดหัวเซียนถวายเกลียนให้อาจารย์เลยแลบแหลกแลบแหลกแบบวัยรุ่นพังร้าน
ขอไม่ขอไม่อีกรอบขอไม่อีกรอบ ผัดไทยประตูผีมีแต่กุ้งสด ถ้ามาแล้วก็บอกว่าเลยว่าไม่ต้องอด พอใครมาที่นี่เขาก็มากินกันจนหมดเออ
วัยรุ่นพังร้านรับประทานแบบ
โอเคนึกไม่ออกแล้วว่ะ
ขอวิชาประดับกระบาล
แป๊บนึงนะง่วง ไม่เป็นไรมีมีวิชาเลีย